สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง วันนี้กูรูก็มาเก็บผักโขมนะคะ ผักโขมหรือผักโหมเนาะ ผักโหมในป่าแกลบดำของเรานะคะ แกลบดำของเราใกล้จะหมดแล้ว ผักโหมก็ขึ้นนะคะ พี่น้องจ๋า ผักโหมหรือผักโหม ก็ขึ้นเยอะเลยนะคะทุกคนเนี่ย ผักโหมก็มีวิตามินนะคะ กินแบบเอาไปลวก เอาไปจิ้มน้ำพริก เอาไปลวกจิ้มน้ำพริก หรือเอานึ่ง เอาแกง เอาผัด เอาทำอะไรก็ได้นะคะทุกคน มันก็อร่อยมากๆ นะคะ กินแล้วเราก็จะอะไรอะ ขับถ่ายง่ายอะไรอย่างนี้นะคะพี่น้อง ผักทุกอย่างก็มีวิตามินเนาะ มีแต่ผักทั้งนั้นเลยนะคะ สวยงามด้วย มันจะขึ้นทั่วไปนะคะ ป่าแกลบดำของเราเนาะ พี่น้องจ๋า นี่ค่ะ แกลบดำของเราใกล้จะหมดแล้ว เหลือนิดเดียวตรงนี้นะคะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะสั่งมาใหม่เนาะ ผักโขมมันขึ้นเนาะ ผักโหม ผักโหมมันขึ้นเยอะแยะนะคะทุกคน บริเวณนี้นะคะ เดี๋ยวกูรูก็จะเก็บไปขาย ต้นอ่อนๆ สวยๆ นะคะ อยู่ตรงนี้คงได้หลายตังค์อยู่เหมือนกันนะคะพี่น้องจ๋า เอาไปผัดยิ่งอร่อยเนาะ จะผัดใส่ไข่ หรือผัดน้ำมันหอยมันก็อร่อยทั้งนั้นนะคะ ต้นอ่อนๆ ผัดอร่อย แต่ถ้าต้นใหญ่เราจะเอาไปนึ่งหรือว่าเอาไปลวกอะไรอย่างนี้นะคะพี่น้อง แต่อันนี้ต้นมันเล็กเนาะ เอาไปผัด เอาไปแกง เอาไปคั่ว เอาไปทำอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะคะ กินก็อร่อยเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องเล็กๆ ของกูรูด้วยนะคะ บุญรักษาทุกครอบครัวค่ะ สวัสดีค่ะ